เค้กอโวคาโดนะเอื้อย มันได้อยู่แล้ว สูตรนี้บ่ต้องใส่วิปครีมจ้า เอาเจลาตินแช่น้ำถิ่มไว้ แล้วก็มาบดบิสกิตใส่กับเนย แล้วก็เอามากดใส่พิมพ์จ้า แล้วไปแช่เย็นไว้ บัดนี้ก็ปาดบักอะโวคาโดหั้นใส่เครื่องปั่นจ้า ใส่นมลงไปแล้วก็ปั่นให้เข้ากันเลยเด้อ เทน้ำลงใส่น้ำตาลค้างจนว่าละลาย แล้วก็ใส่เจลาตินที่เฮาแช่ไว้ให้ละลายคือกันจ้า บัดนี้ก็มาผสมกันกับอะโวคาโดที่ปั่น คนให้เข้ากันเลยเด้อ แล้วก็เอาไปเทใส่ฐานมัน เอาไปแช่เย็นจนเซ็ตโต ถ้าให้เพิ่นเซ็ตโตแล้วก็มาตีเมอแรงเด้อ เอาไข่ขาวสองหน่วยจ้า แล้วก็ใส่อันครีมออฟทาร์ทาร์ลงไป ตีตีตี แล้วก็ใส่น้ำตาล ทยอยใส่เด้อ ตีจนได้แบบนี้ มื้อนี้มีสปอนเซอร์จากร้านเดินดงเด้อจ้า เพิ่นส่งหัวอันพ่นไฟมาให้เอื้อยแหม ใช้ง่ายๆ เสียบเข้าไปให้ตรงร่องแล้วก็บิดให้มันอยู่แน่นๆ ส่ำนี้ก็ได้แล้วจ้า ร้านเดินดงในช้อปปี้เด้อจ้า เป็นร้านอุปกรณ์เดินดงเดินป่าตามชื่อเพิ่นนั่นละ บัดนี้ก็มาบีบเมอแรงใส่ให้เต็มเลยจ้า แล้วเอื้อยจะทำการเบิร์นด้วยหัวพ่นไฟจากร้านเดินดง ไฟก็แฮงดีดีเด้ ควรมีติดบ้านไว้ หรือว่าบัดยามเฮาออกไปเดินป่าเดินดงก็สะดวกสบาย ไว้เฮ็ดขนมก็ได้จ้า เดี๋ยวเอื้อยมีพิกัดอยู่หน้าโปรไฟล์ไว้ให้เด้อ ทำการเบิร์นเรียบร้อย เฮาก็ตกแต่งด้วยอะโวคาโดเล็กน้อย เสียบปลายลงไป ปักเทียนลงไป จูดไฟ เตรียมโต Happy birthday to you เป่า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  เดี๋ยวเอื้อยสิปาดให้เบิ่ง แล้วก็ซิมให้เบิ่งพร้อม บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมากๆ เอื้อยก็ฝากร้านเดินดงนำแน่เด้อจ้า เข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์เอื้อยได้เลย